งานหลักงานประจำของนายเอ็มหรือว่าพี่เอ็มนะครับก็คือป้อนกล้วยเจ้ากล้วยหอมนะครับ ขณะที่แม่นี่กินแล้วกินอีกกินเก่งกินสมุสมะนะครับแม่เขาชื่อเจ้าอ้วน กินไว แล้วก็แปลกอยู่อย่างนะครับแม่ลูกเต้านี่หวง ไม่หวงลูกนะครับหวงกล้วย แย่งลูกกินนะครับนี่นี่เดี๋ยวเจ้าอ้วนกินผู้ดีมากกินเหมือนยาย กินไม่สมุสมะไม่ตะกะกินเหมือนยายยายคือเจ้าอ้วนนะครับ ไอ้เจ้าทับทิม ส่วนแม่นี่กินสมุสมะครับนี่ เจ้าอ้วนน่ารักไอ้เจ้าทับทิมน่ารักครับ กินเรียบร้อยอะไรติดมาถึงหลานเนี่ยนะครับหลานเขาคือเจ้า กล้วยหอม
ไปกินเนาะ